วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะต้อนรับภาคีเครือข่ายต่างๆ ที่มาร่วมจัดงาน รวมพลคนดีมีคุณธรรม รักกันรักโลกนะครับ วันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 นะครับสำหรับงานรวมพลคนดีมีคุณธรรม รักกันรักโลกเนี่ยโรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์ร่วมกับสถาบันภูมิแผ่นดิน จัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อมีวัตถุประสงค์ที่จะรวม โรงเรียนต่างๆในเครือคาทอลิก แล้วก็องค์กรภาคส่วนต่างๆที่ขับเคลื่อนเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะต้อนรับภาคีเครือข่ายต่างๆที่มาร่วมจัดงาน รวมพลคนดีมีคุณธรรมรักกันรักโลกนะครับวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 นะครับสำหรับงานรวมพลคนดีมีคุณธรรมรักกันรักโลกเนี่ยโรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์ร่วมกับสถาบันภูมิแผ่นดินจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อมีวัตถุประสงค์ที่จะรวม โรงเรียนต่างๆในเครือคาทอลิกแล้วก็องค์กรภาคส่วนต่างๆที่ขับเคลื่อนเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม เรื่องของงานด้านสิ่งแวดล้อมเรื่องของกิจกรรมที่นำวัสดุต่างๆหรือว่าถุงพลาสติกหรือเราเรียกกันว่าขยะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ขยะเนี่ยกลับมา ใช้ใหม่หรือมา ประดิษฐ์คิดนวัตกรรมต่างๆเนี่ยขึ้นมาใหม่ซึ่งโรงเรียนที่เข้าร่วมในวันนี้เนี่ยก็มาออกบูธแล้วก็มานำเสนอผลงานของโรงเรียนในปีการศึกษา 2566 นี้ ซึ่งมีความน่าสนใจมากๆครับ ในงานนี้เนี่ยเราต้องบอกว่า โรงเรียนต่างๆที่เป็นโรงเรียนในกลุ่มคาทอลิกเนี่ยมารวมตัวกันเพราะว่าเรามี พระวรสารหรือสารจากพระสันตะปาปาฟรังซิสที่เราเรียกว่าเลาดาโตซีนะเราก็มีการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะซึ่งทางคณะผู้บริหารซึ่งเป็นซิสเตอร์คุณพ่อนะ ในเขตต่างๆที่อยู่ใน กรุงเทพและปริมณฑลหรือว่าเขตต่างๆเนี่ยก็ร่วมมือกันที่จะ สนับสนุน ส่งเสริมแล้วก็ให้โอกาสที่จะให้คุณครูและเด็กๆเนี่ยได้สร้างสิ่งต่างๆนะร่วมกันนะซึ่งแสดงถึงการมีความรักนะในหมู่คณะหรือรักกันนั่นเองเราก็รักโลกใบนี้ที่เราต้องร่วมกันปกป้องหรือว่ารักษาไว้นะซึ่งงานวันนี้บรรยากาศดีมากครับทั้งคณะผู้บริหารซิสเตอร์มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยแล้วก็ท่านก็ให้ความสำคัญในเรื่องของงานในวันนี้
การจัดงานวันนี้เรารวมงาน 4 งานเข้าด้วยกัน งานที่ 1 คนดี คนดียังมีน้อย คนเก่งมีเยอะ ดังนั้นเราจึงเอาคนดีมารวมกันในวันนี้ คนดีมีพื้นฐานด้านคำสอนศาสนา เพราะฉะนั้นประเด็นที่2เป็นเรื่องของมีคุณธรรม ให้ความรักเป็นฐาน เมตตาเป็นผล คำว่ามีคุณธรรม เราเริ่มด้วยการเริ่มดี เริ่มที่ใจ เริ่มให้ เริ่มได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการที่มีคุณธรรมทำให้โลกนี้ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ ประเด็นที่3เป็นเรื่องของความรักกัน ศาสนสัมพันธ์ คริสตสัมพันธ์ ตามแนวที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้บอกไว้ว่า เราต้องก้าวข้ามผ่าน และร่วมมือกับภาคี ไม่ว่าจะเป็นองค์กรศาสนาใดๆ หรือองค์กรของรัฐบาลและเอกชน เราทำงานร่วมกันได้ และเราสามารถรักกันได้ รักกันแปลว่าร่วมมือร่วมใจซึ่งกันและกันนะคะ ประเด็นที่4เป็นเรื่องของรักโลก ในสมณสารเลาดาโตซี ซึ่งองค์สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส ได้ ให้แนวทางว่า ให้เราดูแลโลกใบนี้บ้านที่เราอาศัยอยู่ร่วมกัน นอกจากดูแลสิ่งแวดล้อม ที่สำคัญที่เราต้องดูแลก็คือมนุษยชาติ คนที่อยู่ในสังคม คนชายขอบ คนพิการ รวมถึงคนที่ไม่มีตัวตนในสังคม บุคคลเหล่านั้นแหละเป็นคนไร้บ้าน ไร้ความรัก ไร้ความสุข เราทุกคนมีหน้าที่ต้องช่วยเหลือ นอกจากรักสิ่งแวดล้อมแล้ว ให้รักผู้คนที่แตกต่างจากเรานะคะ
กิจกรรมในวันนี้นะครับ รวมพลคนดีมีคุณธรรมรักกันรักโลกเนี่ยก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายครับ ที่สำคัญเลยกิจกรรมที่เราเริ่มต้นในภาคเช้าเนี่ยเป็นการพูดคุยเสวนานะจาก3ศาสนานะโดยมีผู้แทนจาก3ศาสนาทั้งศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามและศาสนาพุทธซึ่งมาบอกเล่าเรื่องราวกิจกรรมที่ ตามความเชื่อของศาสนาเนี่ยได้มาหลอมรวมให้เด็กๆเนี่ย มีการทำความดีร่วมกันแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของการรักในหมู่คณะของศาสนาตัวเองแล้วก็ต่างศาสนาด้วยแล้วก็มีกิจกรรมที่ส่งเสริมด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งในเวทีเสวนาเนี่ย คุณแม่สมพิษอาจารย์สุวิทย์แล้วก็พระพลเนี่ยก็ได้ให้มุมมองแง่คิดต่างๆที่จะ ทำงานหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนหรือในองค์กรต่างๆนะซึ่งพิธีกรวันนี้ก็คืออาจารย์ชนะกล่ำกระโทกเนี่ยก็มีประเด็นในการถามคำถามในเรื่องของเสวนาเนี่ยอย่างดีมากๆเลยทำให้ผู้ที่ร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นคณะผู้บริหารซิสเตอร์คุณครูและก็นักเรียนที่ฟังเนี่ยได้แรงบันดาลใจไปทำภารกิจต่อได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
สิ่งของที่เหลือใช้พยายามให้เด็กว่าอย่าทิ้งขยะขยะล้นโลกแล้วโดยดูจุดหมายของดูจุดมุ่งจุดประสงค์ของการประชุมเอเปก เมื่อ2 ปีที่แล้วนะฮะที่ว่าให้พยายามช่วยกันที่จะดูแลโลกอย่าทิ้งขยะแล้วก็พยายามที่จะให้ โลกลดความร้อนลงเพราะนั้นก็เอาขยะมาเป็นรีไซเคิลแล้วก็ช่วยกันเอา แยกขยะให้ถูกต้อง นะนั่นก็อยากจะให้เป็นแรงบันดาลใจด้วย แล้วก็ถ้าหากไปที่ไหนเราก็จะพูดถึงลาดาโตซีนะคะ ว่าไม่ใช่ของเรื่องของประเทศต่างประเทศที่มีโครงการนี้อย่างเดียวท่านพระสันตะปาปาก็ปรารถนาให้มีการเกิดการ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมีการรักโลกด้วยท่านก็ได้พูดว่า โลกของเราหรือเนี่ยเหมือนกับพี่สาวหรือแม่ของเราที่กำลังร้องไห้เพราะว่าเหมือนกับว่าถูกทำลายถูกอะไรแล้วให้เรามาช่วยกัน ทำให้สิ่งที่เป็นน้ำเป็นอะไรดีขึ้นค่ะ
ซึ่งถ้าบริเวณรอบๆงานของเราเนี่ยก็จะมี นิทรรศการต่างๆ เช่นนิทรรศการทางศิลปะ นะครับ นิทรรศการทางภาพถ่ายที่เป็นของผลงานของชมรมอาสาสมัครพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งได้มีกิจกรรมถ่ายภาพนะธรรมชาติหรือความงดงามที่เวลาเด็กๆเหล่านี้ได้เดินทางไป ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับที่เราใช้ธรรมชาติที่เป็นสิ่งสร้างเนาะตามความเชื่อของศาสนาคริสต์แล้วก็มีความงดงาม ในความงามของธรรมชาติอยู่แล้ว ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละเป็นกิจกรรมให้เด็กๆได้รักแล้วก็ร่วมกันรักษามากขึ้น ส่วนผลงานทางศิลปะต่างๆเนี่ยหลายโรงเรียนที่มานำเสนอเนี่ยก็ถือเป็นงานศิลปะที่ทรงคุณค่ามากๆครับ เกิดจากจินตนาการแล้วก็ความคิดแล้วก็วิธีการต่างๆที่หล่อหลอมให้เกิดภาพวาดนั้นขึ้นมา ซึ่งงดงามมากๆครับนะงานวันนี้เนี่ยสำเร็จลุล่วงได้เนี่ยก็มีภาคีเครือข่ายต่างๆที่มาร่วมนะครับ ถือว่าเป็นหัวใจหนึ่งในการขับเคลื่อนเรื่องของคุณธรรม แล้วก็เรื่องของการรักษาสิ่งสร้างหรือสิ่งแวดล้อมในครั้งนี้นะผมเชื่อมั่นว่า โรงเรียนต่างๆที่มาร่วมวันนี้ตั้ง 13 โรงเรียน แล้วก็อีก 5 6 6 องค์กรเนี่ยที่เข้ามาร่วมเนี่ยก็จะสานต่อและขับเคลื่อนต่อไปครับ
สำหรับงานในวันนี้นะคะ ที่พวกเราตั้งใจจะนำเสนอเลยค่ะ ก็คือต้นคริสต์มาสจากขวดน้ำพลาสติกค่ะ โดยขวดน้ำพลาสติกนะคะ ก็เป็นขวดน้ำของโรงเรียนเราเองค่ะ เป็นการบริจาคจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในโรงเรียนค่ะ ไว้ที่หน้าศูนย์ของพวกเรานะคะ พวกเราตั้งใจที่จะคัดแยกขวดน้ำที่ดีที่สุดนะคะ เพื่อนำมาทำต้นคริสต์มาสให้สวยที่สุดค่ะ การคัดแยกขยะนะคะ ถ้าปลูกฝังตั้งแต่เด็กค่ะ น้องๆก็จะมีการจดจำนะคะนำไปใช้ในอนาคตค่ะ ก็คือเวลาไปในสถานที่ต่างๆนะคะ น้องก็จะมีจิตใต้สำนึกค่ะ ที่จะไปแยกขยะให้ถูกถังค่ะ สิ่งที่พวกเราทำนะคะ มันส่งออกไปถึงภายนอกค่ะ แล้วทุกคนชมมาชมกลับมา แล้วก็ทุกคนได้นำไปใช้ประโยชน์ค่ะ รู้สึกภูมิใจมากๆเลยค่ะ ที่โรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์ได้เป็นจุดเริ่มต้นให้กับโรงเรียนอื่นๆนะคะ แล้วก็หวังว่าโรงเรียนอื่นๆจะทำอย่างต่อเนื่องให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
ส่วนภายในงานเนี่ยก็ยังมีการแสดงของโรงเรียนต่างๆนะมีการแสดงของ ชุดการแสดงรีวิวประกอบเพลงโลกสวยด้วยมือเรานะการแสดงที่ ส่งเสริมการส่งความสุขนะจากบ้านอาไทยการุณนะที่มีการเต้นประกอบเพลงคริสต์มาสนะครับแล้วก็โรงเรียนอื่นๆที่มาร่วมอีกมากมายเลยถือว่าเป็นการแสดงที่งดงามมากๆแล้วก็ทุกการแสดงเนี่ย เรามีหัวใจที่จะสื่อสารให้กับทุกคนรู้ว่าเรามาร่วมรักษาโลกใบนี้โดยใช้ความดีและมีคุณธรรมอยู่ข้างในที่จะขับเคลื่อนในสังคมต่อไปครับ ในงานในครั้งนี้เนี่ย โรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์ร่วมกับสถาบันภูมิแผ่นดินเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างเครือข่ายครับเรากำลังสร้างเครือข่ายโรงเรียนในเครือคาทอลิกและโรงเรียนที่จากศาสนาอื่นด้วยนะจากศาสนาอิสลามเราก็มีสุเหร่ากองดินมานะครับจากศาสนาพุทธเนี่ยก็มีองค์กรต่างๆที่เข้าร่วมกับเรางั้นวันนี้ วัตถุประสงค์จริงๆคือการส่งเสริมให้เรามีเครือข่ายมากขึ้น ที่จะร่วมกันสร้างความดีนะบนพื้นฐานของ หลักปฏิบัติของตามศาสนาตัวเองด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือเราให้กำลังใจครับซึ่งกันและกันวันนี้เราก็มีการมอบประกาศเกียรติคุณให้กับเครือข่ายต่างๆนะให้เขาเนี่ยได้กลับไปทำหรือว่าไปสารงานต่อ นะครับส่วนวัตถุประสงค์ที่สำคัญเลยเรากำลังนำพระพรของพระหรือนำพระวรสารคือเราดาโตซีเนี่ยของพระสันตะปาปาเนี่ยมา มาสานต่อแล้วก็ทำให้มันเข้มข้นมากขึ้น ผมว่าสิ่งเหล่านี้แหละมันหล่อหลอมให้วันนี้ที่ภาคีเครือข่ายที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะนำไปสู่สังคม อื่นๆต่อไป หรือว่าโรงเรียนอื่นๆที่เรา ส่งข่าวดี เราเรียกว่าประกาศข่าวดีก็แล้วกัน ให้กับโรงเรียนอื่นเนี่ยรู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นสิ่งที่แสดงออกถึงการรักกันเองในหมู่คณะและรักโลกใบนี้ครับ